อันนี้เป็นเมนูหนึ่งเลยนะที่ฮิตมากๆ เห็นเขาทำกันเต็มเลย งั้นวันนี้เรามาลองทำกันบ้างครับ ปอเปี๊ยะอินโดไส้กุ้ง โดยตัวไส้เขาจะใช้เป็นกุ้งขาวนะครับ เอาไปต้มให้สุกจนได้เป็นสีส้ม แกะเปลือกเขาออก เอามาหั่นเป็นท่อนๆ เสร็จแล้วเอาลงชามผสม เราใช้กุ้งขาวทั้งหมด 300 กรัม จากนั้นตามด้วยข้าวโพดหวาน 100 กรัม ส่วนนี้พักไว้แป๊บนึงก่อนนะครับ แล้วให้เรามาเตรียมซอส ปอเปี๊ยะอินโดที่เราเห็นความอร่อยเขาจะอยู่ตรงมายองเนส มายองเนสสูตรนี้จะไม่หวานทำให้ได้รสเปรี้ยวและความมันของมายองเนสแบบเต็มๆเลยผสมกับซอสมะเขือเทศ ซอสพริก และไข่ปลาสีส้ม เพื่อทำเป็นซอสสำหรับจิ้ม และเราได้แบ่งมาครึ่งหนึ่งเอามาผสมกับกุ้งและข้าวโพดเพื่อทำเป็นไส้ปอเปี๊ยะแค่นี้เลยครับอร่อยแล้ว ต่อไปครับเตรียมห่อปอเปี๊ยะเราจะใช้เป็นกระดาษเวเฟอร์ หรือที่เขาเรียกกันว่ากระดาษกินได้อะแต่สามารถใช้แผ่นปอเปี๊ยะหรือแผ่นแป้งเวียดนามชุบน้ำแทนได้เลยนะครับเอาล่ะคราวนี้ก็ตักไส้ที่เราผสมลงไป ตรงขอบกระดาษให้ใช้น้ำทาให้รอบ พอทาลงไปแล้วเขาจะเริ่มเหนียว ให้เรารีบพับปิดหัวปิดท้ายเลยครับ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบนรีบๆแบบนี้เลยนะ แต่พอไปทอดแล้วมันจะพองขึ้นมา คราวนี้มาเตรียมแป้งสำหรับชุบทอด แป้งทอดกรอบ 70 กรัม แป้งมัน 20 กรัม น้ำเย็น 120 มิลลิลิตร และพริกปาปริก้า 1 ช้อนโต๊ะ ผสมให้เข้ากันดีเราก็จะได้แล้วครับแป้งสำหรับชุบทอด คราวนี้ก็เอาปอเปี๊ยะที่เพิ่งห่อนะครับลงชุบแป้งทอดได้เลย ขั้นตอนนี้เราทอดไม่นานนะ เพราะว่าตัวไส้ข้างในเขาสุกมาเรียบร้อยหมดแล้ว เราแค่ทอดให้แป้งเขาเหลืองกรอบจนทั่วเท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ